สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง น้องเดือนเฮ็ดหยังลูก สบายดีป้าลุงงามๆ
อยากกินหมูกระทะ
ฮะ
อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ สบายดีป้าลุงงามๆ เร็ว
สบายดีป้าลุง ฝากติดตามช่องน้องเดือนแหน่เด้อ ขอบคุณล่วงหน้า
โดย น้องเดือนสิเฮ็ดหยังลูก หาหมากแตง ถ้าแม่หว่านผักเสี้ยนพี่น้องกำลังเกิด ขะยะอยู่น้อยๆ แน่ๆ นี่ผักเสี้ยนได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นหญ้า บ่แม่นยกได้ อันนี้ต้นถั่วดินถ้าแม่พี่น้อง เพิ่นปลูกถั่วดิน อันนั้นคือถั่วพุ่ม มีผักโหระพา งามแต่โหระพา อุ๊ย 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 น้องดาก็อยากลง น้องดาลงไปยังลูก หึ ลงไปยัง
เอ้ย บ่เห็น
เอ้ยบ่เห็น เอ้ยหาหยัง คือ
เอ้ยเห็นแล้ว
เครือหมากแตงพี่น้อง นะไส ปาด
น้อยๆ
จับดึงทื่นเอาโลดติ หมากแตงน้อยๆ ว่าซั่น ได้เลยเพิ่นว่า เอ้ยบ่เห็น เอ้ยเห็น ใส ใส มันใหญ่หรือมันน้อย เบิ่งมันน้อยบ่เอา เอา ปาด ลูกข่อย เห็นหมากแตงน้อยๆ ปิดทื่นมาติลูก ฮะ เอาไปล้างก่อนนะจึงกิน น้องดา เอ้า เอ้า คือบ่ถือ เอ้า
จะคืออะไร
เฮ็ดหยังอีกบัดนี้ หาอีก หาอีก อ้าย พี่น้องเอ้ย ถั่วลิสงค่ะแม่ เครือหมากแตงโอบบ่เลย อะไรก็โหระพา โหระพาอยู่พุ้นก็งามๆ พี่น้องพุ้น ป๊าด พี่น้อง คือมางามแต่โหระพาท่าแม่ ไป มาแม่อุ้มน้องดา
เข้ามาเด้อ
อันนี้เป็นผักแมงลักพี่น้อง
มาช่วยลิ้นเด็กเกิด
เก็บใส่อันแกงเห็ดหลายจนเหียน อันนี้ก็เป็นผักเสี้ยนพี่น้องเอ้ย โอ้ แก่เลยนี่ ขูดในมันหวาน ในมัน
จะกินมาถั่วปะ
หวาน
ถั่วมันสุก
หาหมกแตงให้น้องเดือนก่อนพี่น้อง เห็นบ่ลูก เห็นแต่หมากน้อยมันลูก เอ้ยให้มันใหญ่ไว้ให้มันใหญ่ลูกล่ะหาหมากใหญ่มัน โอ้ย แม่ไว้ให้มันใหญ่แล้วปิด ปิดเลยดูกันเลย แม่จะหาหมากใหญ่ให้กินนี่ มันต้องมีไหม เพื่ออะไรปะนี่เนาะ
น้องล่า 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 น้องล่าลืมสบายดีเลยนะ
ไปเรื่อยมาน้องดาลืมสบายดีวะสิ โอ้โมมี่อยู่ เบิ้งไม่หาเก็บเอามาเอาไปล้างขันอยากนะไปล้าง น้องดาสบายดีลูกล่ะ สบายดี สบายดี โอ้ย นี่นะน้องเดือนเอ้ยแม่เฮ็ดแล้วหน่วยใหญ่มันนี่ เล่น หน่วยใหญ่มัน โอ้มีหน่วยเดียวนี่บ่ ไปล้างกินแล้วลูก เห็นหน่วยใหญ่หน่วยเดียว น้องดาได้ยังลูกมาไม่อุ้มมา ไป สบายดีป่ะลุง สบายดีน้องดา เออสบายดี บาทเดียวพี่น้องเออว่าซั่น อุ้ยเอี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 ย เฮ็ดอันเยอะยังอะนะ เอาน้องเดินตกได้ลูกจะขึ้นไปยังจะขึ้นบ่รอดเอาลูกอ่ะ น้องเดือนจะแตงไปละอังกินนะ แตงกับปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย ปลูกเองมีต้นข้าวโพดแน่ หัวตะไคร้ บัวละพางามเลย หัวสิไข่กับปลูกพี่น้องเอ้ย สวนครัว รีวิวเทียงหน้าหน่อยพี่น้อง เทียงหน้าแม่น้องเดือนก็สิประมาณนี้ ขึ้นไปก็สิเป็นเฮือนครัว เรือนครัว เข้าไปก็จะเป็นห้องนอน ตารางกะกระโปงกระป้องมาเยอะมาแยะนี่นะพอน้องเดือนกาเบี้ยมาอีกพี่น้องเอ้ย เป็นถุงอยู่เดี๋ยวเพิ่นกาอีหยัง ตารางเถียงกับพี่น้องเอ้ย บ่ได้กวาด บ่ได้กวาดสองสามมื้อเลย น้องเดือนกินหมากลำไย ก็สิประมาณนี้เนาะ เถียงแม่น้องเดือน ไปแล้วพี่น้อง สิพาพี่พาน้องเลาะลงไปทางทุ่งไฮ่ทุ่งนา ข้าวเขียวกะจีอยู่ อันก็ไปเถียงนำบ่าวขวัญพี่น้อง มานี่ก็ไปเถียงแม่น้องเดือน มา มา ถือเอามากินอยู่พี้ เฮ็ดหยัง เถียงเฮา เถียงนำบ่าวขวัญบ่ได้ไกลกันพี่น้องเอ้ย ใส่ก๊อกน้ำหม่องเดียวกันนี่แหละ โอ้ พากันหลกหญ้าหลกเครือ เลาะไปตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง น้องเดือน หมุนดู ตะโปงงามๆ เฮ็ดได้ เฮ็ดงามดู ชูสองนิ้ว อ้าโธ่ ยิ้ม ยิ้มไหมงามๆ ไป เลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง อากาศดีดี ข้าวเขียวกะจีอยู่
สบายดีป้าลุง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพง
เสียแต่หญ้าหลาย บ่าวขวัญหลกหญ้าพี่น้อง มื้อนี้เกิดสงครามหยังกันเนาะ อยู่คนละไฮ่พี่น้อง <laughs> หรือว่าเพิ่นแข่งกันบ่ ไผสิแล้วก่อนกัน คนละไฮ่ ผัวกับเมียเพิ่น
มาคนละไฮ่พี่น้องเอ้ย
สงสัยเพิ่นแข่งกันอยู่นี่ ระวังเด้อ ไผเป็นผู้แพ้ <coughs> นาเพิ่น เพิ่นกะหลกพี่น้อง นาเฮากะเฒ่าแม่หลกอยู่บ่ได้ เห็นหญ้านาหลาย แม่น้องเดือนคาวลูกพี่น้อง พ่อน้องเดือนกะหลกพี่น้อง ผู้ขมิ้มอยู่ผู้น้อยๆ ผู้ใดพี่น้อง ผู้เดียวเพิ่น เพิ่นอยากให้มันแล้วไฮ่นะ เพิ่นว่าหญ้าหลาย <coughs> เฒ่าแม่กะหลก หญ้า
สบายดีป้าลุงเนาะ
ป้าด น้องเดือนบอกแม่ใหญ่ สบายดีป้าลุงดู
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
หลกหญ้าพี่น้อง หลายแท้หญ้านี่ เบิ่งดู
เออ หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย บ่หลกก็บ่ได้กินข้าวแหละ ดำแล้ว ดำแล้วก็ยังหลก หลกแล้วก็ยังเกี่ยวอีก น้องเดือนสิไปไส ไปหาพ่อ น้องเดือนบอกไผสบายดีป่าลุง
แม่
บอกแม่ น้องเดือนสบายดีป่าลุงแล้ว เอาใหม่ดูงาม
เดียว
ๆหืม
งามแล้ว
น้องเดือนก็ใส่สูทเจ้าหญิงงามใช่ปะ ป๊าดงามแฮงไปไปหาพ่อ พูดแล้วพี่น้องไปหาเบิ่งพ่อน้องเดือนอยู่ทางนั้นอ้าวน้องเดือนตกคัน นางงามตกคันพี่น้องเอ้ย นางงามจักรวาล ป๊าดพี่น้อง หญ้านาเฮา หลายขนาดเลย ป่าเขาพี่น้อง โอ้ยฝนสิตกอีได้นี่เมื่อแรงนี่พี่น้อง สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงน้องดะ สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงงามๆเนาะ สบายดีป่าลุง เออสบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง เออเห็นนะ สบายดีป่าลุงพี่น้องเอ้ยน้องดากะ
สบายดีครับ
เออ น้องดาสบายดีป่าลุงโอ้ยหยาหน้าแม่น้องเดือนพี่น้อง เสร็จในใดอันนี้
น้ำหนา
สามสี่โลกพี่น้อง ขาวกับบ่อยากงามปานใดปีนี่พี่น้อง ยังลูก
หนา
หยาบ่ ไปย่างย่างผู้ ไห้นี่นางงามอยู่ไห้นี่ฝุ่นร้ายไห้นี่ เราเบิ่งหน้าเราเบิ่งเขาหน้าเฮาพี่น้องเอ้ย
ไปเรียนขับบัวลาย
ก็ประมาณนี้แหละ บอนงามก็งามบอนขี้ร้ายก็ขี้ร้าย ป๊าด ยังลูก
ผัก
ผักแว่นลูกก็เห็นผักแว่น
ผักแม่
เออ น้องเดือนอาบน้ำแล้วลูก
อาบแล้ว
อาบแล้ว
มันสีคำแล้ว
มันสิคำเด้ ไปไปหาพ่อผู้ปะ พี่น้องมาหอดพ่อ
สบายดีพี่น้อง
น้องเดือนบอกพ่อสบายดีปลาลุงเร็วเพิ่นว่า
พี่น้องเอ้ย ดำแล้วก็บ่แล้วบ่ทั่ว
ลกบ่ไหวลูบเอา
ลูกบ่ไหว
ลกบ่ไหวพี่น้องเอ้ยลูบเอาให้หยามนอน
โตซุ่มมันลกโตมันลูกบ่ได้นี่ก็แห้ง
อุ๊ยอ้าน้องดาก็อยากลงป๊าด บืนเลยอยากลงโหลดได้นี่ ฮึฮึ ฮึ เจะสิลงไปหยัง
นั่นนี่แหละเขาจะพูดเรื่องง่วงบ่ได้
เออ
อยู่แอว เพิ่นสิอยากอยู่บ่
เพิ่นอยากลง
ตีน
ตีนน่ะด้นลงน่ะ นั่น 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 น้องด้า
คือได้หักหญ้าใส่มือ
นี่
หญ้ากูคือ
ว้ายลูก
เออ อยู่
หญ้าพุ่มเป่า มันสิบาดตีนเจ้า พอน้องเดือนลกหญ้าพี่น้องเอ้ย ตะเวนพวมสิตกดิน เป็นไดพี่น้อง ข้าวนาเฮา งามอยู่บ่พี่น้อง ซ้ำนี่ ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ แถวเทิงนี่จะหว่านปุ๋ยได้
ไหน
แถวเทิง ไฮ่นี่นะ
หว่านเบิดแล้วนะ ถั่วเบิดไฮ่เลย
หว่านก็ลกหญ้าบ่แล้วมันก็บ่ขึ้น โพดโพว่าหญ้าพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง
เนาะ ปลาดุกมันเน่าเลยเด้เนาะเฮ้ยเนาะ
มันก็อยู่นั่นแหละ มันก็เคี้ยวอยู่หั่นแหละ แต่มันบ่ขึ้น มันก็บ่งาม มึงดูพี่น้อง หญ้านาแม่น้องเดือน สิไหวบ่คะแนนนี่พี่น้องเอ้ย โพดโพสามสิลก ป้า มีฮอดแถวนี่เด้อเฮ้ย แต่ละปีมีบ่ได้ฮอดใด เออ แต่เก่านะมีฮอดแต่บางเจ้านั่นแหละกับเบิด ขึ้นไปผู้ ปีนี้ลงมาฮอดแถวนี้มีเบิดเลย น้องดะ ฮะ เออ มึงดูพี่น้อง อยากหลิ้นน้ำ อยากหลิ้นได้บายหน่อยหนึ่งก็เอา โหน บายน้ำ เอามือบายน้ำ เพิ่นหลิ้น
เอื้อยก็เล่นน้ำ
เฮ็ดหยังอะนะ โอ้ย เอื้อยก็เอื้อยอย่าหลิ้นลูก มันเปื้อนลูกหล่ะ อาบน้ำแล้วละบ่หลิ้น ขึ้นไปแม่อาบให้ใหม่ อย่าหลิ้นก็อย่ามันสิคัน เข้าทั้งหน้าผายักแดงนะเฮ้ย เข้านาเฮาพี่น้องเอ้ย และมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเฮา ข้าวก็บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อ ไปที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ น้องเดือนลาเด้อลูก
ลาเลยเด้อ
พ้อกันคลิปหน้ากับสบายดี
พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
นบงามๆ